ชอบไข่เจียวแบบไหนกันเหรอคะ ปู้ชอบไข่เจียวแบบแห้งๆด้านๆนะคะ น้ำมันน้อยๆไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วย น้ำปลาอย่างเดียวค่ะ น้ำมันแห้งๆด้านๆนะคะ เป็นไข่เจียวแห้งๆด้านๆ แบบที่คุณแม่เคยทำให้กินตั้งแต่เด็กนะคะ อันนี้ใช้ไข่3ฟอง บางคนอาจจะชอบไข่เจียวแบบทอดน้ำมันเยอะๆกรอบๆฟูๆนะคะ บางคนอาจจะชอบที่ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำใส่นมเป็นไข่เจียวแบบนุ่มๆนะคะ แต่ปู้ชอบไข่เจียวแบบธรรมดาธรรมดาปรุงรสด้วยน้ำปลาแค่นี้ค่ะ บางคนอาจจะใส่ผงชูรสนะ ผงรสดีหรือว่าผงอะไรก็ตามแต่นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสบางคนก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ แต่การใส่ซอสพวกนั้นมากจะทำให้ไข่เรามีสีคล้ำนะคะ ปู้ว่ามันไม่ค่อยน่าทาน ไข่เบสิกเบสิกนะคะ ปรุงรสแค่น้ำปลาดีๆนิดหน่อยแค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตีไข่ให้ฟูนิดนึงนะคะ ทีนี้ไข่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่เนาะ อาจจะทอดออกมาแล้วไม่สวยนะคะ ไม่สวยไม่เป็นไร ขอแค่อร่อยแค่นั้นพอค่ะ น้ำมันนิดเดียวพอค่ะ เนี่ยปู้จะใส่ประมาณนี้นะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ นะคะ จะคนตรงกลางสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ข้างล่างไหม้นะคะ ไม่รู้ใครทำแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าผู้ชอบทำค่ะ จะให้เนื้อตรงกลางเขาหนาๆหน่อยค่ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆนะคะ คุณแม่จะห่อข้าวให้ไปกินที่โรงเรียนชั้นประถมประมาณสัก ช่วงอนุบาลถึงป.4 อะค่ะ ต้องห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนบางวันคุณแม่ก็จะทำเป็นไข่เจียวให้นะคะ นี่คือไข่เจียวในความทรงจำของปู้จริงๆนะคะ น้ำมันน้อยๆ เป็นไข่เจียวแห้งๆด้านๆแบบนี้ค่ะ ใครชอบไข่เจียวแบบไหนรบกวนคอมเมนต์นะคะ มาให้ปู้อ่านหน่อยว่าใครชอบไข่เจียวแบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ไข่เจียวในความทรงจำของปู้นะคะ ไข่เจียวสูตรคุณแม่แบบแห้งๆด้านๆแบบนี้ค่ะ เป็นไข่เจียวที่กินตั้งแต่เล็กๆนะคะ จนถึงตอนโตก็ยังชอบแบบนี้อยู่นะคะ ปู้ชอบแบบนี้นะคะ